กราบสวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี ครับผม ท่านอยู่ในเกมมือถือนะครับ Offroad Master เกมเพิ่งจะออกมาใหม่นะครับผม เข้าเกมเข้ามาก็ตัวเกมก็อธิบาย ว่าปุ่มไหนเป็นอะไรกันบ้างนะครับ มีเบรกมีอะไรก็ว่าไปนะ โอเค กดไปเลย ผมก็ไม่ได้อ่านหรอก แต่ผมอาศัยการเดาเอา นะครับ เช่นเคยนั่นเอง ไปแล้วครับ อือหือ ไปครับ เฮ้ย ภาพ ภาพเด็ด ภาพเด็ดครับ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นทางข้างหน้าเลยแฮะ <laughs> อาจจะต้อง อื้อหือ ต้นไม้เต็มๆ อาจจะต้องมองจุดข้างบนขาวๆนะครับ วิ่งไปตามจุดข้างบนขาวๆแหละ โอ้ย เดี๋ยว ถนนที่หายไป เอาแล้ว เฮ้ย เขาบอกว่าใช้ตะขอหรือเปล่า นะตะขอเราอยู่ไหนตะขอ อ๋อ ไอ้ปุ่มแดงๆกระพริบอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นครับ ใช้ตะขอ เกี่ยวกับตรงนี้ ปั๊บเขาให้ แล้วก็ ดึง อ๋อ โอเค เสร็จแล้ว ปลดตะขอออก อืม อ๋อ มันมุมมองนี้ได้ด้วยเว้ย แป๊บนึงนะ เอาตะขอใหม่ อ๋อ มันมีหลายต้นให้เลือกไง ไปต้นนู้นเลย โอเค อืม เบรก โอเค เรียบร้อย แล้วก็ไปต่อ โอเค โอ้โห แจ๋วว่ะ แจ๋ว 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 อืม ไปเลย อ้าว ถนนอยู่ไหน อ๋อ ทางขวา ต้องสังเกตดีๆ <laughs> ว่าตัวไกด์นำทางมันอยู่ฝั่งไหน <coughs> เข้าเส้นชัย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเขาจะให้เลือกรถเหรอ ว้าว ล็อกอยู่ สีดำ สีน้ำเงิน ตัวนี้ล็อก เอาตัวดำดีกว่าเว้ย ใส่ชื่อนะครับ พิมพ์ใหญ่ได้ตัวเลขได้นะฮะ ชื่อ โอเค พอเข้ามาในหน้านี้ มีกด play นะฮะ garage แล้วก็ setting ดู setting ก่อนแล้วกันนะครับ control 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 กราฟิกนะครับ gameplay sound นะครับ music ปิดได้ป่ะโอเค กดกลับ garage มีอะไร มีสี มีแต่งแต่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็เนี่ยแต่งพวกเบรกพวก engine ต่างๆด้วยนะครับหมอมีแต่งด้วยนะ โอเค แล้วกด play อีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ไป ใดๆ ไป อ้าว ไม่ไปอ่ะ เราต้องสตาร์ทเครื่องก่อนเหรอ โอ้โห ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนด้วยนะ สุดจัด เดี๋ยวมุมมองมันสูงๆหน่อยไม่ได้เหรอ ดัดขึ้นไป เรามาถูกทางเปล่าวะ โอ้โห นี่ออฟโรดของจริงครับ เรามาถูกทางเปล่าวะ เดี๋ยวนะ กลับไปทางเดิมก่อน อ้าว <laughs> ตอนแรกมันให้เลี้ยวไม่ใช่เหรอ อีงงเลยฮะ นี่ไง มันมีจุดตรงนี้เนี่ย หรือว่าต้องไปตรงตรงค้นหานี่วะ ตรงแว่นขยายเปล่า ไปดูแล้วกัน เหมือนประมาณว่า ประมาณว่าถ้าเราปรับปรับภาพยังไงแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะ จะค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ อ่ะ อย่างนี้สมมตินะ มันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอด อ๋อ โอเคครับ มันจะไม่ มันจะไม่กลับมารีเซ็ตนะครับ เออไหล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  โอ้โห มันไม่มีเบรกเหรอ ไอ้ สงสัยให้ขึ้นข้างบนเนี่ยกันมั้ง ได้อยู่นะ นี่ไง ขึ้นมาก็ตรงนี้จริงๆด้วย โอ้โห เส้นทางฮาริโหด โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้มีปั๊มน้ำมันมีอะไรด้วยนะ เราน่าจะต้อง สร้างนะครับ แคมป์สร้างอะไรตรงนี้แหละดูการละ ตัวนี้ซ่อม โอ้เฮ้ย เฮ้ย ซ่อมเครื่องเหรอ ต่อมาเป็น มีพ่วงด้วยเหรอ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมยัง งงอยู่นะ เดี๋ยวค่อยมาศึกษารายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ ใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เกมมีความน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ มีการแต่งรถ อัปเดต engine เครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็ออกไป ตะลุยโลกกว้างนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเกม ดีๆ น่าสนใจจะเอามาแนะนำอีกทีนะครับ สวัสดีครับผม